สบายดี กราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และทางต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวบุปผา Channel ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านในยามค่อยค่ำลงแลงเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันยามแลงอีกคือเก่าเนาะ แล้วก็มาพ้อกับสาวบุปผาผู้เดียวสายเดี่ยวดำเนินรายการอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้น้องเมฆก็บ่ทันได้มาแต่โรงเรียนเนาะ ก็เลยบ่ได้มาเข้าคลิปนำสาวบุปผาเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้เนาะสาวบุปผาก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทางฝั่งประเทศไทยมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้สาวบุปผาก็จะมานะเฮ็ดคลิปในหัวข้อเรื่องนักท่องเที่ยวคลั่งสินค้าไทย แบรนด์ไหนแบรนด์ไทย สินค้าไทยซื้อกลับบ้านหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือคลิปนี้เนาะสาวบุปผาได้นำมาจากช่องของบ่าวคำจุน Channel เนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นพาเราไปเที่ยวห้างบิ๊กซีพี่น้อง ซึ่งมีลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้าไปเที่ยวช็อปซื้อของมากๆ หลายมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ห้างแทบแตกเลยเนาะ คลิปนี้ก็เลยเห็นแบบแล้วก็สะออนเนาะพี่น้องเนาะ สาวบุปผาเห็นแล้วแล้วก็สะออน ก็เลยอยากมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้รู้นำกันเนาะว่าประเทศไทยเพิ่นปังขนาดไหน ซึ่งก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะ สาวบุปผาก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องสาวบุปผาเด้อ แล้วก็อย่าลืมรับชมโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสนับสนุนเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบุปผา เพื่อมีรายได้มารักษาตัวเองเนาะ แล้วก็มีกำลังใจนำเสนอคลิปเรื่องราวดีๆต่อๆไปเนาะ แล้วก็จั่งใดก็ฝากคลิปต้นฉบับนำเด้อพี่น้อง <laughs> เว้าเก้อๆกะๆอีกแล้ว <laughs> ตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากคลิปต้นฉบับนำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสาวบุปผาจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้โพสต์เนาะ คลิปของบ่าวคำจุน Channel เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจเพิ่นด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเว้าหลายก็ยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปผ่านการ reaction พร้อมๆกันเลย
เนาะพี่น้อง <laughs> กราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้บ่าวจุนก็อยู่บริเวณแถวห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ซึ่งมื้อนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศอยู่ที่บิ๊กซีราชดำริเนาะ ซึ่งมื้อนี้จะไปถ่ายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะพี่น้อง เพิ่นเข้ามาซื้อเอาสินค้าไทยเนาะ อยู่ที่บิ๊กซีราชดำริ เพราะว่าบ่าวจุนก็เห็นกระแสร้อนแรงหลายอีหลีเนาะ แต่ว่าเราเดินมาต่อจาก EP สยามเด้อ เราเดินมาตรงโซนนี้พอดีเลยเนาะ แท้จริงข้างบนเพิ่นก็สามารถเดินได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นมีสกายวอล์กเชื่อมต่อถึงนู่นเลย เดินเข้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ได้เลย แต่ว่าเราเดินข้างล่างเนาะ เพราะว่าบ่ค่อยได้ถ่ายบริเวณข้างล่าง ถ่ายแต่ข้างบน
รถจอด
นี่ แถวนี้เพิ่นปรับปรุงใหม่เบิดแล้วเด้อถ้าว่าท่านผู้ชมยังบ่ค่อยได้มาแถวนี้เนาะ มารอบนี้เห็นการเปลี่ยนแปลงใหม่เบิดเนาะนี่คือทางเท้าใหม่หมดแล้ว เนาะ จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวคำจุนเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเนาะ กราบสบายดีสวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อจังไดก็เป็นกำลังใจให้บ่าวคำจุนเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ก็คลิปบ่ค่อยจะดีปานใดเนาะก็เห็นหลายๆช่องบ่ว่าสิเป็นแต่ช่องเฮาดอก หลายช่องก็ยอดวิวบ่ค่อยดีช่วงนี้บ่ฮู้ว่าระบบ YouTube เป็นหยัง สงสัยระบบ YouTube ขี้เกียจปั่นวิวให้แล้ว <laughs> พู้นเนาะเพิ่นก็เดินกันอยู่ข้างบน สกายวอล์กตรงนี้สามารถเดินมาจากโน่นได้เลยเนาะ เดินมาจากสยามพารากอนนู่น ก็มาเชื่อมต่อเข้ากับห้างเซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้ได้ เนาะ iPhone
เที่ยวนำกันพี่น้อง
15 ออกแล้ว นี่ ศูนย์ iPhone ได้แต่แนมเบิงพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากได้อยู่ นี่เนาะ iPhone เปิดตัว ศูนย์ อยู่ด้านหน้าห้าง เซ็นทรัลเวิลด์ เนาะ ข้างในเขาไปเล่นเบิ่งได้เนาะแต่ว่าเฮาบ่เข้าไป เล่นบ่เป็นพี่น้อง iPhone เล่นบ่เป็นเคยเล่นแต่ Android เนาะ แต่ว่าเพิ่นมาซื้อกันหลายแต่ละมื้อแต่ละวัน พู้นเนาะเดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาไปขึ้นสะพานสกายวอล์กตรงโน้นเนาะ แล้วก็เดินเข้าบิ๊กซีเลย เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าช่วงนี้อยู่ในบิ๊กซีราชดำริ บรรยากาศจะเป็นจั่งใดคือช่วงที่บ่าวคำจุนมาถ่ายโดนๆเนาะคือนักท่องเที่ยวเพิ่นมาขนเอาของขนเอาสินค้าไทย นักท่องเที่ยวส่วนหลายเราจะเห็นเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน เพิ่นซื้อกันหลายพี่น้องซื้อเอาแบบว่า เป็นรถเข็นรถเข็นเลยเนาะแพ็คของส่งกลับเลย โอ้สุดยอดอันนี้คือแบบเพิ่นมักกินอาหารไทยเนาะนักท่องเที่ยว เลยพี่น้องอยู่ด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์โล่งเลยนี่ บ่มีหยังเด้อช่วงบ่ายสอง บ่ายสองแล้วในบ่าวคำจุนมาเดิน พู้นเนาะ พู้นละเฮาสิไปพู้น
แดงๆนะคะสถานที่
เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศตรงนี้ก่อน
ที่มุ่งหมายของเราเนาะ
อันนี้บรรยากาศล่าสุด ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ โอ้ มันมีบูธขายอาหารนำเนาะ โน่นอยู่โน่น บูธขายอาหาร เดี๋ยวบ่าวจุนจะเดินถ่ายสักนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็เดินทะลุไปตรงโซนนู้นเลย อาจบ่แน่อาจจะพาไปชมสวนที่เพิ่นเปิดใหม่แน่เนาะ ติดๆกับเซ็นทรัลเวิลด์ แถวนี้เพิ่นจะมีกิจกรรมให้เล่นให้เที่ยวให้ชมหลายเนาะ อ๋อ มีแอปจองที่พักด้วยตรงนี้ นี่เนาะ โฆษณาเพิ่น แอปจองที่พัก
ว้าว มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย อาหารหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังคือบ่ได้ยินเสียงล่ะบัดนี้พี่น้อง
ไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวจุนพาเข้า บิ๊กซีเลยนู่นเนาะ บิ๊กซีจะอยู่โซนนู้น เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ายังครึกครื้นอยู่หรือบ่ กับการเหมาสินค้าไทยกลับบ้าน <laughs> โอ้ เพิ่นมาเที่ยวกันหลายเลย นู่นตรงโน้นสามารถไปกราบไหว้ได้เนาะเพิ่นมาไหว้กันหลาย นี่เดี๋ยวเราให้เบิ่งนิดหนึ่งมุมสูงๆนู่นเพิ่นมาไหว้กันหลายเนาะ เต็มเบิดเลย ไป เดี๋ยวเราเดินผ่านตรงโซนจุดนี้ไปเลย ตรงนี้จะไปท่าเรือก็ไปได้ แยกประตูน้ำ เดอะมาร์เก็ตแบงคอกแยกราชประสงค์ท่าเรือประตูน้ำ บิ๊กซีเลี้ยวขวา คุณเนาะเห็นมุมวิวของ เซ็นทรัลเวิลด์สวยมากพี่น้อง แถวนี้ถ้ามากลางคืนเนี่ยสวยงามเพราะว่าเพิ่นจะเปิดไฟแบบเต็มหมดเลย เนาะ เข้าบิ๊กซีเลี้ยวซ้ายบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ หรือว่าบิ๊กซีราชดำรินี่เนาะ เลี้ยวซ้ายเข้าเลย ไป เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิคึกคื้นส่ำใดกับการ ขนสินค้าไทย กลับประเทศ อันนี้เอามาคือบ่าย 3 โมงเด้อ บ่าย 3โอ้ย ยังหลายยังแตกเหมือนเดิม อ๋อนี่เนาะพี่น้องบรรยากาศอยู่ที่ บิ๊กซีราชดำริเนาะแถวแยกประตูน้ำ ยังคึกคื้นเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ขนาดว่าบางจุดมาช่วงบ่าย 3นะนี่ถามมาช่วงเย็นจะขนาดใดเนาะ ไปเดี๋ยวเรามาชมกัน ข้างในเลย
แถวนี้คือซื้อเครื่องหลายอยู่นะพี่น้องเนาะ
โซนข้างล่างก็มีเนาะแต่ว่าสิพาเดินโซนเน้นๆเลยตรงโซนบิ๊กซี เดี๋ยวเดินชมโซนนี้ก่อนเนาะ โซนแพ็คของนี่เห็นบ่พี่น้อง จุดรับแพ็คของ
อืม เดี๋ยวว่าเพิ่นมาเหมาเลยเนาะพี่น้อง มาเหมาร้านเลยห้างบิ๊กซี คนก็หลายแรง คนเยอะหลาย ก็มีเที่ยวฟรีเนาะพี่น้องเนาะก็มีม่วน แต่ว่ามันไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็เสียใจเนาะพี่น้องเนาะ ลูกค้าเป็นผู้ป่วยพี่น้องเอ้ยเป็นตาสงสารเนาะ ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องขอจ่มจักหน่อยเนาะ <laughs> เดี๋ยวสุขภาพแข็งแรงพี่น้องอยู่ดีมีแรงหาเงินหาคำเนาะ มาช่วยเหลือครอบครัว จากคนไทยพี่น้องคนไทยประเทศไทย หลาย
อันนี้คือโซนด้านหน้าเนาะจุดจำหน่ายตั๋วแล้วเพิ่นเข็นออกมานี่ มีแต่ต่างชาติเพิ่นเอา ดีเนาะตรงนี้เพิ่นมีจุดแพ็คของนำ คือผลไม้ไทยเยอะมากเนาะพี่น้องนี่เนาะเพิ่นมากันซื้อกันหลายอยู่เด้
อยาก อยากพี่น้องเอ้ยอยากกินหมากถั่ว
เวลาเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นบ่ได้ซื้อแบบน้อยๆเนาะซื้อแบบ <laughs> นี่นะเป็นรถเป็นรถเลย โอ้ สินค้าไทยนี่สมแบบขึ้นชื่อแบบส่งออกทั่วโลกจริงๆ นักท่องเที่ยวแบบมักกินขนาดเลย ดีบิ๊กซีนี่แบบว่า
ผู้ใดก็แบบว่า
เพิ่นมีจุดแพ็คของนำเนาะ โอ้ขากว่าให้บริการยอดเยี่ยมเลย ส่วนหลายเพิ่นจะเอากันแบบเป็นของแห้งเนาะ ผลไม้แห้ง นี่ เป็นผลไม้อบแห้งส่วนหลายเพิ่นจะซื้อ ขนมหยังเพิ่นก็ซื้อคือกันเนาะ นี่โซนนี้คือหลายมากพี่น้อง โซนมะม่วง นี่เนาะ โอ้เพิ่นมีบริการซิมฟรีอีก มีบริการซิมฟรีเหมือนเดิม
กินฟรี ก็ฟินอยู่ดอกเนาะพี่น้องนะฮะ กินฟรีกินฟรี ของเขาของก็หลายเลยพี่น้องเนาะ
นี่โซนแบบเป็นผลไม้แบบเจเนาะ
แม่ค้าก็หลายคนขายก็หลายหลาย
แบบของเจนี่เพิ่นจะแบบซื้อกันหลาย 51 บาท โอ้โทษโทษโทษ
มาเที่ยวนำกันพี่น้องมาเที่ยวช็อปแต่บ่ได้ซื้อเนาะ <laughs> มาเที่ยวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บิ๊กซีนี้เพิ่นมาซื้อกันหลายอีหลีเด้อ เอากันแบบเป็นคันรถจริงๆนี่เนาะ โน่นพี่น้อง
มาเป็น
โอ้อันนี้เพิ่นเฮ็ดแบบคักว่ะนี่เนาะ
โค้ง
ไปเดี๋ยวบ่าวจุนสิพาออกแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้โหถ้ามาช่วงเย็นๆนี่แบบเฮาบอกว่าเดินบ่ได้นะ เนาะ
อะไรยังหนาวเลยพี่น้องเนาะ คนยังหลายนะมาเที่ยวช่วงแลง
เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวจุนก็ออกมาตรง บริเวณ ป้ายรถเมล์เลยเนาะด้านหน้าของบิ๊กซี โอ้คนมายืนรอรถกันเต็มเลย
อย่างเพิ่น
คักว่ะ ห้างบิ๊กซีเพิ่นก็มาซื้อกันแบบหลายอยู่เนาะพี่น้องหลายกว่า ตั้งแต่เย็นๆนี่แฮงสิหลายกว่านี้ โอ้คือเพิ่นมาเหมาเอาสินค้าไทยกันแบบ ล้นหลามจริงๆหลาย เขาถ้าเวลาซื้อต่างชาติซื้อแล้วเขาจะซื้อแบบ เป็นรถเป็นรถเข็นเลยเนาะ อุ้ยรถ ผลไม้ แถวนี้เพิ่นจะขายของกันหลายอยู่
ถนนหนทางเพิ่นก็สะอาดพี่น้องเนาะ
ไปเนาะพี่น้องเดี๋ยวบางจุนสิพาเดินไปตรงนี้เลยเนาะจนถึงโน่นแยก ประตูน้ำเลยแยกราชประสงค์ แถวซอยราชดำริ2เนาะ ฝั่งนู้นก็เป็นสวนสาธารณะเปิดใหม่ แถวนี้นักท่องเที่ยวเพิ่นมาเดินกันหลายเด้อ เพราะว่าเพิ่นมาแต่เดิน ตลาดประตูน้ำ คลิปนี้เอายาวๆเลยพี่น้องเลย
เป็นตาม่วนเนาะพี่น้องเนาะ งามเนาะ
โอ้แถวนี้มีร้านค้าเยอะ เฉพาะแบบเพิ่นมาเดินกันหลายเนาะ ที่เราเห็นสูงๆนั่นก็จะเป็นตึกใบหยก เดินไปโอ้ร้านนี้ขายดีมาก ต่อคิวก็เต็มเลย เดินไปเรื่อยๆโน่นก็จะไปถึงตลาดประตูน้ำเลยเนาะ ร้านขายกางเกงช้าง
เกียงสร้าง นักท่องเที่ยวก็มี
ร้านนี้เป็นร้านอาหารน่าทานโอ้โหลูกค้าเยอะมาก
หลายจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวชาวจีน
นี่มีบันไดลงไปท่าเรือ เนาะ ท่าเรือวิ่งบนคลองแสนแสบ
คลองแสนแสบโอ้พี่น้องอันนี้บ่คลองแสนแสบพี่น้อง เออจำปาเคยได้ยินแต่ชื่อเนาะ สมัยเรียนคลองแสนแสบเนาะ
วิวลอด
โอ้เราก็ได้มาเห็นอันนี้บ่พี่น้องคลองแสนแสบ
วิ่งลอดทะลุใต้ สะพานเลยเนาะ ขากกว่า กลางคืนเพิ่นก็จะเปิดไฟเนาะแถวนี้สวยนะ
ก็บ่ได้กว้างปานใดเนาะคลองแสนแสบ เนาะพี่น้อง
ตรงโน้นก็จะเป็นวิวตึกใบหยกพัดติน้ำเนาะ ว้าเพิ่นก็มาใช้บริการเรือหลายพอสมควรเนาะพวก อันนี้วิ่งถอยหลังเลย
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ การรับชมคลิปไปเที่ยวห้างบิ๊กซีที่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่านักท่องเที่ยวก็หลายมากๆเลยที่หลั่งไหลมาซื้อเครื่องซื้อของในห้างเนาะ ห้างแทบแตกเลยพี่น้อง <laughs> กะบ่าวคำจุนเพิ่นก็พาเราเลาะเบิ่งเนาะสินค้าต่างๆในห้างเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นประเภทอาหารแห้งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เพิ่นมาซื้อเพิ่นก็ซื้อประเภทอาหารแห้งเนาะพี่น้อง ผลไม้แห้งอิหยังประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ภูมิใจเสนอ ภูมิใจนำเสนออีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้พี่ๆ FC ได้เห็นถึงความปังของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พี่น้องเพิ่นปังแรงเนาะประเทศไทย บ่ว่าจะเป็นทางด้านแบบการค้าขายหรือว่าทางด้านถนนหนทางการท่องเที่ยวต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ สาวบุปผาก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ก่อนจะจบคลิปก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบุปผานำเสนอคลิปเรื่องราวดีๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ สำหรับมื้อนี้สาวบุปผาขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย